tonight พื่อนไม่ใช่เพื่อนคนนึ่งที่อยากจะเชิญเวลาแค่เปื้อนปากแกเอามือมาเลื่อนจับอยากจะนอนเป็นเพื่อนหลับแต่คงจะไม่ต้องเช็คสะมองกับเราเป็นแค่เพื่อนแบบว่าซึ่งนั้นถามเป็นไปได้แค่ไหนก็เธอบอกเป็นได้แค่นั้นทาดีกับเธอแทบตสุดท้ายจะหายไปทั้งวันคําตอบคือเพื่อนใช่ไหมใครสงสัยเรื่องอะไรคอมเมนต์ Comment มาได้เลยแต่ถ้าสนใจผ่านตอนนี้ทักแชทที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ